สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอราดา พงเดชาตระกูลนะคะ วันนี้จะมา present งานเครื่องอัดแรงดันจากท่อ PVC นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ 1 ขวดน้ำ 2 กาวนะคะ 3จะเป็น 3 ทางเกลียวในนะคะ แล้วก็จะเป็น 3 ทางธรรมดานะคะ แล้วก็ข้อต่อ 90 ค่ะ แล้วก็จะมีท่อ PVC ตรงนะคะ แล้วก็อันนี้หางปลาค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมก็คือสายยางนะคะ แล้วก็ ก๊อกน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปประกอบชิ้นงานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดท่อ PVC ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วนำท่อ PVC มาต่อกับ ท่อสามทางนะคะ ให้ได้ขนาด สี่เหลี่ยมนะคะ ต่อทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็จะใช้ เป็นข้อต่อ 90 องศานะคะ ต่อกัน เสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้นะคะ เรา เหลือใส่ขวดนะคะ แล้วก็ใส่หางปลานะคะ ก่อนที่จะใส่ขวดเราจะทากาวยึดให้มันแน่นนะคะ หลังจากที่ทากาวใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการใส่หางปลากันนะคะ หลังจากที่ใส่หางปลาเสร็จเราจะไปทำการทดลองอุปกรณ์กันเลยนะคะ สรุปว่าผลงานชิ้นนี้สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะคะ สามารถใช้ล้างรถได้ ใช้รดน้ำต้นไม้และใช้ งานในครัวเรือนได้นะคะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอชิ้นงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ